เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชวายพีสวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับเป็นสไตล์บ้านสวนนะครับ บรรยากาศดีร่มรื่นมีเพื่อนบ้านเยอะครับ ไม่เปลี่ยวอยู่ในหมู่บ้านแหล่งชุมชนใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าเดินทางสะดวก พื้นที่กว้างนะครับถึง220ตารางวาเลย ตัวบ้านมี2ห้องนอน2ห้องน้ำ ครึ่งไม้ครึ่งปูนครับชั้นบนเป็นไม้ชั้นล่างเป็นปูน ห้องโถงกว้างมากเลยนะครับ ตัวบ้านสะอาดสะอ้านไม่โทรม สามารถเข้าอยู่ได้เลยนะครับ ในสวนก็มีผลไม้หลากหลายชนิดอย่างเช่นมะปรางมะม่วงด้วยครับ แล้วยังใกล้สนามบิน ใกล้สนามบอลนะครับ ใกล้ปั๊มน้ำมันปตท.ด้วยใกล้เซ็นทรัลบิ๊กซีแมคโคร แปลงนี้อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดระยองครับท่านใดสนใจกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูฐานที่จริงกันได้ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรง คลิปนี้ติดต่อเจ้าของได้ทาง Facebook นะครับมีลิงก์ Facebook ให้ที่ใต้คลิปครับคลิกเข้าไปติดต่อสอบถามกันได้เลย ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันเท่านั้นนะครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับสนใจติดต่อโดยตรงได้เลยครับถ้าข้อมูลผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ